สวัสดีครับ ผมสอน CGBX เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ มันเป็นเรื่องหลอนๆ เกี่ยวกับการเข้าค่ายร.ด.ที่เขาชนไก่ที่ตัวผมเองเนี่ยประสบพบเจอมา และก่อนที่จะไปฟังกันเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องเนี้ย แล้วถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มกันเลย เรื่องนี้มันต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมอยู่ม.5 ตอนนั้นผมเรียนร.ด.อยู่ประมาณปี 2 ในช่วงนั้นนะครับ มันเป็นช่วงที่เขากำลังมีกิจกรรมเข้าค่ายร.ด.ที่เขาชนไก่ ซึ่งไอ้เขาชนไก่ที่กำลังจะไปกันเนี่ย เขาก็มีประวัติข่าวลุงข่าวลือกันมาสะพัดเลย ว่าการไปฝึกร.ด.ที่นั่นน่ะ เป็นการฝึกที่โหดมาก ครูฝึกที่อยู่ที่นั่นก็เข้มงวดสุดๆ บางก็ว่าเคยมีคนไปฝึกร.ด.ที่นั่นจนร่างกายรับไม่ไหว จนมีการเสียชีวิตกันเกิดขึ้น จนรุ่นต่อๆมาที่ไปฝึกได้ไปพบเจอบางสิ่งบางอย่างที่มิอาจอธิบายได้ บางก็ว่าที่นั่นเคยเป็นที่ฝึกทหารมาก่อน และมันก็อาจจะมีเรื่องลี้ลับบางอย่างที่ตัวเราเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อน ตอนที่ผมได้ไปเข้าค่ายร.ด.เนี่ย เขาจะให้ค้างคืนอยู่ที่นั่น 5 วัน 4 คืน ผมก็เตรียมสัมภาระไปให้มันเรียบร้อย แล้วก็ออกเดินทางกันในตอนเช้ามืด ระหว่างที่กำลังเดินทางกัน บรรยากาศณตอนนั้นมันเย็นมาก มันเย็นแบบผิดปกติกว่าทุกครั้งที่ผมเคยนั่งรถบัสของโรงเรียน ด้วยความที่ผมสงสัย ผมก็เลยมองไปรอบๆ เห็นเพื่อนๆที่มาด้วยกันหลับกันหมด มันก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ด้วยความเย็นที่โถมเข้ามาจนผมหนาวสั่น หนาวจนเข้ากระดูกดำ ผมก็เลยหันไปสะกิดเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆ เพื่อน เพื่อน อะไร มีอะไร มึงรู้สึกหนาวบ้างปะวะ กูว่าอากาศแถวนี้แม่งไม่ปกติว่ะ มึงหนาวมึงก็ปิดแอร์ดิ จอมึงอยู่เนี่ยไม่หนาวได้ไง ผมก็ลุกไปปิดแอร์ตามที่มันบอก และทันใดนั้นเอง ความหนาวที่เย็นใจเยือกในตอนแรก มันก็ได้หายไป ตอนนั้นผมจึงได้รู้ว่าแอร์มันเย็นจริงๆ ก็เดินทางกันไป จนถึงค่ายฝึกร.ด.ที่เขาชนไก่ บรรยากาศณตอนนั้น ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุมไปทั่วเขา เต็มไปด้วยเสียงนกเสียงกาที่อยู่แถวๆนั้น ผมกับเพื่อนๆก็พากันไปรวมแถวกับโรงเรียนอื่นที่มาด้วยกัน และครูฝึกที่อยู่ที่นั่น เขาก็แนะนำสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ ในวันแรกครับก็เป็นการฝึกร.ด.ทั่วไป โดยในช่วงเช้าจะเป็นการโดดหอ ซึ่งครูฝึกเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ในฐานที่เราจะมาฝึกกันนะครับ เป็นฐานที่ค่อนข้างมีความอันตราย ผมก็อยากให้นักศึกษาวิชาทหารทุกคนอยู่ในกฎในระเบียบที่ตั้งไว้ ห้ามเล่นห้ามผลักกัน เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ อย่างปีที่แล้วที่มาฝึกกันเนี่ย ก็ได้มีการเกิดอุบัติเหตุ จนต้องหามส่งโรงพยาบาลกันไป ในปีนั้นมีโรงเรียนไม่ผ่านนะครับ ในปีนี้ผมก็หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ ทุกคนทราบทราบครับหลังจากนั้นก็เป็นการฝึกโดดหอกันไปตามปกติ
ทราบครับ
จนมาถึงตอนเที่ยงก็จะเป็นการรับประทานอาหารกลางวัน และอาหารที่ผมได้รับมานั้น
รสชาติมันเหี้ยมาก
แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นยังไงผมก็ต้องกินให้หมด เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมอยู่รอดได้ในค่ายแห่งนี้ และพวกขนมน้ำเป๊ปซุงเป๊ปซี่ที่ขายอยู่ในค่าย แพ งมาก ระหว่างที่ครูฝึกเขาปล่อยให้พวกผมนั่งพักกัน เพื่อรอกิจกรรมเดินทางไกลในบ่ายวันนี้ เพื่อนของผมไอ้ป๊อกได้เดินไปคุยเล่นกับครูฝึกแถวนั้น จนมันได้ไปถามในสิ่งที่ไม่ควรถาม ครูครับ ครูประจำอยู่ที่นี่นานยังครับ ครูฝึกเขาก็บอก โอ้ยหลายปีแล้ว 6-7 ปีได้มั้ง ถามทำไมอะตั้งแต่ครูมาอยู่ที่เนี่ยครูเคยเจอมั้งไหมครับ ผีอะครับ ผีอะนะ ตั้งแต่ครูอยู่ที่นี่มานะ ครูไม่เคยเจอเลยนะผีอะหรือเรื่องอะไรพวกเนี้ยแต่มันก็จะมีเด็กรุ่นก่อนๆนั่นแหละที่ชอบมาถามหรือว่ามาเล่าให้ฟัง ว่ามีอยู่บางคืนที่เขากำลังเข้าแถวกันอยู่เนี่ยมันก็จะมีนับคนเช็คยอดกันใช่ไหมจนมันมีอยู่หมวดหนึ่งอะกำลังนับคนเช็คยอดกันอยู่ ก็นับตลอดแถวกันไป 1 2 3 4 5 ไล่กันไป แล้วในการเช็คยอดตอนแรกอะหัวหน้าหมู่เขานับได้ 30 คน แต่พอมากลางคืนในการเช็คยอดครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะปล่อยไปอาบน้ำและเข้านอนกัน มันจะมีคนขานเกินมาคนหนึ่งซึ่งคนทั้งหมดที่อยู่ในแถวนั้นอ่ะมันมีแค่ 30 คน และคนที่ 31 มาจากไหน เรื่องนั้นมันไม่เท่าไหร่หรอก อาจจะมีคนพูดผิดก็ได้ แต่เรื่องที่รุ่นก่อนๆที่เขามาเล่าให้ฟังอ่ะที่มันคล้ายๆกันเลยนะ ก็คือในตอนกลางดึกเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงแปลกๆกัน เสียงแหบๆเหมือนคนจมน้ำแบบ อะไรแบบเนี้ยพวกมันก็มาถามครูกันว่าครูได้ยินไหมเมื่อคืนน่ะเพราะว่ามันดังมากได้ยินกันเกือบทุกเต็นท์เลยแล้วบางคนนะที่ออกมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนน่ะมันบอกว่ามันมีคนเห็นเงาลางๆเว้ยเหมือนนักศึกษารอดอแต่งตัวเต็มยศเลยยืนอยู่ข้างๆต้นไม้ในป่ามืดๆแต่ก็มองไม่ชัดหรอกมันก็มาถามครูว่าครูเคยเห็นไหมครูก็บอกไปว่าครูไม่เคยเห็นหรอกแต่ว่าถ้าเจออะไรที่แบบผิดปกติอะห้ามทักนะเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นกลางป่ากลางเขามันก็อาจจะมีเจ้าจุงเจ้าที่อยู่นั่นแหละแต่ว่าถ้าเองเจออะไรอะเองอย่าไปทักนะห้ามเด็ดขาดหลังจากนั้นก็เป็นกิจกรรมเดินทางไกลและเส้นทางที่จะไปกันเขาจะให้เดินรอบเขาหนึ่งรอบระหว่างที่เดินไปนั้นก็จะได้เห็นป่าไม้ที่ปกคลุมไปตลอดเส้นทางพร้อมกับเสียงนกเสียงกาที่อยู่รอบๆ ระหว่างที่ผมเดินอยู่นั้นท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆก็พากันเดินไปหลายชั่วโมงจนกลับมาถึงที่พักแล้วก็ถึงตอนที่นับยอดเพื่อปล่อยแถวปรากฏว่านับขาดไป1คนตอนแรกก็ไม่คิดอะไรแต่พอนับครั้งที่2ก็ยังขาดไป1คนผมก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ณตอนนั้นใครหายไปครูฝึกที่เห็นอย่างนั้นเขาก็เริ่มหงุดหงิดและพูดว่าเฮ้ยพวกมึงทำกันดีๆดิไม่อยากพักกันหรือไงอีกแค่นิดเดียวก็ได้พักกันแล้วเนี่ยถ้าอีกรอบหนึ่งยังนับกันไม่ครบนะพวกมึงซวยครูฝึกเริ่มหัวร้อนหมู่ของผมก็นับกันใหม่อีกครั้งหนึ่งปรากฏว่ามันเพิ่มเกินมาอีก1คนและพวกผมก็เลยโดนแดกนะตรงนั้นพอโดนทำโทษไปก็เช็คยอดกันครบเลยไม่ขาดไม่เกินกว่าจะได้ไปพักรอสยกแขนไม่ขึ้นหลังจากเลิกแถวพวกผมก็พากันไปอาบน้ำกัน เหี้ยอะไรกูเนี่ยก็ไปอาบน้ำรวมแบบชายฉกรรจ์รวมกันอยู่ในห้องน้ำนั้นทุกโรงเรียน ประเด็นก็คือทุกคนพกอุปกรณ์อาบน้ำกันไปหมด แต่ผมกลับลืมเอาสบู่มา ก็ไม่รู้จะทำยังไง จะขอยืมเพื่อน เดี๋ยวเขาก็หาว่าเกย์แต่ยังดีที่ผมพกไข่ Cleanser ผลิตภัณฑ์สำหรับล้างน้องชายที่ไม่เพียงล้างน้องชายได้เท่านั้น แต่มันกลับใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายเลย ไม่เหมือนกับสบู่ทั่วไปที่เคยใช้แน่นอน ไม่เพียงแต่มันจะลดการสะสมของแบคทีเรีย แต่มันยังลดกลิ่นเหม็นกลิ่นอับระหว่างวันได้อีกด้วย แถมมันยังบำรุงผิวของน้องชายยาวนานถึง 72 ชั่วโมง ขอบอกเลยถ้าพวกคุณลองได้ใช้ ถูกใจพวกคุณแน่นอน และไข่ Cleanser เนี่ยเขาก็มีให้เลือกถึง 2 กลิ่น ก็คือ Refreshing Cool หรือแบบเย็นกลิ่นหอมเย็นสบาย จะไปที่ไหนก็มั่นใจได้ และอีกกลิ่นหนึ่งก็คือ Relaxing Warm กลิ่นหอมหรูดูแพง ให้ความรู้สึกอุ่นๆ ทุกครั้งที่ใช้เจ้าตัวนี้นะ และใครที่กำลังเรียนร.ด.อยู่เนี่ย ก็มักจะมีปัญหาเรื่องโกนหนวดโกนเขาใช่ไหมที่มันทั้งแสบทั้งคัน เวลาโกนออกใหม่ๆอ่ะแถมขนที่ขึ้นมาใหม่ก็อาจจะเป็นขนคุดได้อีก ผมเลยอยากให้ทุกคนลองใช้ไข่ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชายนี่แหละ ก็เพราะว่าไข่ Grooming ครับมันไม่เหมือนเครื่องเล็มขนทั่วไป ด้วยนวัตกรรม SafeTech ที่ป้องกันการโดนบาด แล้วใบมีดนั้นก็เป็นแบบพรีเมียมเซรามิกที่ไม่กินขน และไม่ทำให้เป็นขนคุด มันไม่ได้แค่ใช้กำจัดขนน้องชายได้เท่านั้น มันยังใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายเลยแหละ แถมยังถอดออกมาล้างได้ง่ายอีกด้วย ไม่ต้องกลัวเลยว่าเครื่องจะพัง เพราะของเขากันน้ำ 100% ทางพี่ไข่เขารับประกัน 1 ปีเต็ม จะพกไปใช้ที่ไหนก็สะดวก แล้วทางพี่ไข่ครับเขาก็ได้มีโปรลดพิเศษอีกแล้วนะ เรียกได้ว่าลดกันเกือบทั้งปีเลยล่ะ โดยเจ้าตัวเครื่องเล็มขนครับจะลดเหลือ 1,491 บาท และไข่ Cleanser ผลิตภัณฑ์สำหรับล้างน้องชายก็ลดเหลือ 187 บาทเท่านั้น โปรนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยถึงวันที่ 31 นู่น เรียกได้ว่าลดส่งท้ายปีกันเลยทีเดียว แต่ว่าระวังของปลอมกันด้วยนะ เพราะแม่งระบาดเยอะมาก ถ้าอยากได้ของแท้ชัวร์ๆก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าคิดจะทำความสะอาดน้องชายของคุณ ให้นึกถึงไข่ Grooming และไข่ Cleanser หลังจากที่พวกผมเนี่ยไปอาบน้ำกันเสร็จแล้วนะครูฝึกเขาก็ให้เตรียมเข้านอนกัน โดยที่ที่เขาให้นอนเนี่ยมันเป็นเต็นท์เว้ยเต็นท์เล็กๆเรียงกันแบบเป็นแถวเลย แต่ว่าไม่มีที่ปูพื้นนะ มีแค่เต็นท์อย่างเดียว ที่ปูพื้นนะต้องเตรียมมาเอง แล้วเต็นท์เต็นท์หนึ่งอ่ะเขาจะให้นอน2คนเว้ยพวกผมก็เลยจับคู่กันผมอ่ะนอนกับไอ้ป๊อกที่ไปถามครูฝึกนั่นแหละว่ามีผีไหมอ่ะพวกผมก็เตรียมตัวที่จะนอนกันก็สวดมนต์ไหว้พระกันไปเพราะนอนต่างสถานที่เนาะเวลาก็ได้ผ่านไปบรรยากาศแถวนั้นก็เริ่มเงียบลงแล้วเพราะว่าเขานอนกันหมดละแล้วด้วยความที่ผมเนี่ยนอนไม่หลับเว้ยเพราะมันอยู่ต่างสถานที่ก็พยายามจะข่มตานอนแต่ทำยังไงก็นอนไม่หลับเวลาประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่แหละผมก็จะลุกไปเข้าห้องน้ำเว้ยแต่ไอระหว่างที่ผมกำลังเดินไปเนี่ยผมก็ได้สังเกตเห็นชายคนนึงเว้ยแต่งชุดร.ด.เต็มยศเลยยืนหันหลังอยู่มุมมืดๆผมก็แบบเอาแล้วไอ้เหี้ยกูโดนแล้วผมก็ไม่พยายามหันไปมองตอนนั้นห้องน้ำกูไม่เข้าแล้วกูจะเดินกลับเต็นท์แล้วระหว่างที่กำลังจะหันตัวกลับเท่านั้นแหละก็มีเสียงดังขึ้นมาจากชายคนนั้นเฮ้ยใจกูเต้นตุบๆเลยทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนั้นน่ะแล้วไอ้คนนั้นแม่งก็พูดขึ้นมาอีกจะไปไหนอ่ะผมก็แบบเอาวะให้มันรู้กันไปว่าใช่หรือไม่ใช่ผมก็เลยหันกลับไปมองแล้วสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้ามันคือ เด็กร.ด.คนหนึ่งนี่แหละที่เดินลาดตระเวนอยู่ คือครูฝึกเขาแบ่งเวรกันเว้ย ให้มานั่งเฝ้าตอนกลางคืน ผมก็ลืมไปเลยตอนนั้น ไอ้นั่นแม่งก็บอกออกมาจากเต็นท์ทำไมจะไปไหน ผมก็ตอบไป กูจะไปเข้าห้องน้ำแล้วมึงยืนทำอะไรอยู่มืดๆวะ แม่งก็เอาซิการ์เรตที่มันถืออยู่ขึ้นมาดูดเว้ย เอาเปล่าครูฝึกเขาหลับกันหมดแล้ว ไม่มีใครเห็นหรอก ผมก็แบบไม่เอาไม่เอา กูง่วงนอน กูไปเข้าห้องน้ำแล้วกูก็นอนแล้ว มันก็บอกว่าตามใจ พอผมไปเข้าห้องน้ำเสร็จผมก็กลับมานอนที่เดิม แต่ก็เหมือนเดิมอะครับ ผมก็นอนไม่หลับอยู่ดี เวลาก็ได้ผ่านไปจนทุกอย่างเงียบหมด ไม่มีแม้แต่เสียงนกเสียงกา มันเงียบซะจนผมได้ยินเสียงหายใจของไอ้ป๊อปที่กำลังนอนอยู่ ระหว่างที่กำลังพยายามจะนอน ผมก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมา มันเป็นเสียงแบบยังไงไม่รู้ผมอธิบายไม่ถูก แล้วมันก็ดังขึ้นมาอีก เป็นเสียงเหมือนคนกำลังลุกออกจากเต็นท์หรือว่าหยิบของอะไรในเต็นท์นี่แหละ มันดังพึบพับพึบพับ ผมก็เลยเรียกไอ้ป๊อปป๊อปป๊อปตื่น ป๊อปอะไรเพื่อน มีอะไรวะ ไอ้ป๊อปมึงได้ยินเสียง เฮ้ยอย่าพูด มึงไม่ได้ฟังครูฝึกที่เขาบอกเหรอ ได้ยินเสียงอะไรอย่าทัก นอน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  ผมก็พยายามที่จะนอนต่อ และเสียงนั้นมันก็ดังเป็นระยะระยะ จนมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ดังแปลกมาก มันดังประมาณแบบว่า อย่างเงี้ย ด้วยความที่ผมสงสัยชิบหายเลย ผมเลยตัดสินใจลุกออกจากเต็นท์แล้วก็ชะโงกดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าผมไม่เห็นอะไรผิดปกติเลย แล้วเสียงที่ดังขึ้นน่ะมันมาจากไหน เช้าวันรุ่งขึ้นครูฝึกก็เรียกนักเรียนทุกคนในกองร้อยมาเข้าแถว แล้วก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ก็ว่ากันไป แล้วระหว่างที่เขาพูดอยู่อ่ะเขาก็หยิบสิ่งนี้ขึ้นมาเว้ย มันเป็นเหมือนเปลือกถุงยางอะแต่ว่ามันไม่ใช่ถุงยางหรอก มันน่าจะเป็น KY ที่ถูกใช้แล้ว ครูฝึกเขาก็บอกเว้ย อันนี้ของใครเนี่ยฮะ แล้วเอามาใช้ทำอะไรเนี่ย มันก็มีนักเรียนคนหนึ่งพูดขึ้นมาเว้ย เอามาใช้ขัดรองเท้าครับให้รองเท้าเงา ครูฝึกเขาก็แซวเว้ย อันนั้นแน่ขัดรองเท้าจริงหรือเปล่า ผู้มึงแอบตูดกันปะเนี่ยฮะ แต่ยังไงก็เถอะใช้แล้วก็เก็บทิ้งให้มันเป็นที่ ไม่ใช่มาทิ้งแบบนี้ ถ้าผมเห็นอีกครั้งหนึ่งนะพวกคุณซวย มันก็คงไม่ผิดปกติอะไรที่จะใช้ KY มาถูรองเท้าให้มันเงา แต่เสียงเมื่อคืนที่ผมได้ยิน มันคืออะไรกันแน่ ผมก็ลองไปถามเพื่อนๆ เพื่อนๆก็บอกว่าได้ยินเหมือนกัน แต่ไม่กล้าทัก และเรื่องเสียงที่ได้ยินเมื่อคืนนั้น มันก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป ไป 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 จบ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องที่เพิ่งได้เล่าไป เขาบอกเลยว่าเล่าไปก็ขนลุกไปนะ เอาจริงๆเพราะเรื่องมันค่อนข้างที่จะหลอนมากๆ จนทุกวันนี้กูยังไม่รู้เลยว่าเสียงนั้นนะมันคือเสียงอะไร แล้วน้องๆล่ะครับ คิดว่าเสียงที่ผมได้ยินนั้นมันเป็นเสียงอะไร ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Facebook กับ TikTok กันด้วยนะครับ ทุกคนจะได้รู้ข่าวสารเกี่ยวกับช่องนี้มากขึ้น แล้วพวกคุณล่ะ เคยเจอประสบการณ์อะไรที่มันชวนสยิวกันบ้างไหมก็มาบอกกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ